การเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยมันดันไปเข้าทางกลุ่มคนหรือองค์กรที่กำลังใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองด้วยวิธีเดิมๆนั่นก็คือการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นผู้รับเคราะห์
หลักการคงอยู่ทางการปกครองจะประกอบปัจจัยที่ห้าสำคัญคือพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาการปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดนะครับและ กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังและเป็นผู้บงการเป็นไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังในการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือนักการเมืองและพรรคการเมืองนะครับเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับพรรคการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิวกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เรียกว่าขบวนการล้มเจ้านะครับที่มีการเคลื่อนไหวอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยผมนำบทความนะครับสารคดีเรื่องนี้ที่มีการสรุปโดยเพจที่ชื่อว่าลือนะครับขออนุญาตมานำเสนอให้กับหุ้นส่วนจากนั้นมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เราขอย้ำเลยนะครับว่าแนวคิดที่ต้องการให้ระบอบกษัตริย์หายไปเนี่ยไม่ใช่แค่การปฏิรูปอย่างที่เขากล่าวอ้างกันแต่มันคือการล้มล้างคลิปนี้นะครับเราก็เลยอยากจะออกมาขยายความกันต่อว่าแนวคิดไม่เอาระบอบกษัตริย์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมคนบางกลุ่มถึงต้องการล้มล้างสถาบันกษัตริย์กันนักหนา
คำว่าสถาบันในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงแค่องค์พระมหากษัตริย์นะครับ แต่หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เท่ากับการล้มล้างระบอบการปกครอง เข้าทำนองทำให้ของเก่าหายไปแล้วเอาของใหม่เข้ามาทดแทนไงครับ ซึ่งรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมีกลุ่มคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปเป็นระบอบใหม่ตามที่ตัวเองต้องการ ด้วยเหตุผลทั้งอุดมการณ์ทางการเมือง ทั้งต้องการอำนาจ หรือไม่แน่นะครับ ว่ารวมไปถึงต้องการทรัพย์สมบัติของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับภาพของกลุ่มที่ไม่เอาสถาบันเนี่ยคือเยาวชนนักศึกษาและประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาประท้วงออกมาประกาศอุดมการณ์ทางการเมืองแล้วก็แนวคิดของตัวเองไว้อย่างชัดเจนแต่รู้ไหมครับว่าพวกที่เป็นต้นแบบแนวคิดเหล่านี้คือนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยรวมไปจนถึงนักวิชาการฝ่ายซ้ายต่างหากครับ พวกนี้แหละที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงที่ไม่ยอมเปิดหน้าออกมา
เอ๊ะใครนะครับที่ไม่ยอมเปิดหน้าออกมาเนี่ย
โอ้โหบอกไม่ได้หรอกครับถ้าพูดชื่อออกไปเดี๋ยวเราจะโดนฟ้องกันนะสิครับ
<laughs> ซึ่งคนพวกนี้นี่แหละคือแกนหลักของปัญหาความวุ่นวายของการเมืองไทยในปัจจุบันหลายคนก็มาจากพวกนักศึกษาสมัยเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก หรือ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า พวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่มีแนวคิดสังคมนิยมประชาธิปไตยที่สมัยเป็นนักศึกษาปากก็เรียกร้องหาประชาธิปไตยแต่ในมือก็ไปถือตำราลัทธิมาร์กซิสต์จากพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเราก็เห็นกันแล้วว่ามันเป็นของที่ตกยุคไปแล้ว
ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับคนกลุ่มนี้ครับหลังจากได้รับอภัยโทษจากรัฐให้ออกมาเรียนหนังสือจบออกมามีอาชีพเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยแต่ความคิดทางการเมืองแบบคอมมิวนิสต์ของเขาเนี่ยก็ยังฝังหัวอยู่เขาก็เลยอาศัยความเป็นนักวิชาการเนี่ยเขียนตำราออกมาเพื่อต่อยอดแล้วก็ส่งต่อความเชื่อของตัวเองให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยแหละครับ
เพราะพวกนี้เขารู้ไงครับว่าวิธีได้อำนาจมาเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นแบบที่ตัวเองต้องการหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงการล้มล้างระบอบการปกครองเดิมซึ่งก็คือการไปให้ถึงการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมคนพวกนี้ถึงอยากล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองที่นำไปสู่อำนาจและผลประโยชน์ของพวกเขาไงล่ะครับ
อันนี้คุณพูดลอยๆวะครับเนี่ย
ผมไม่ได้พูดลอยๆคุณลองย้อนกลับไปสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า สิครับเอาพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับคณะราษฎรนี่แหละครับที่ได้ล้มล้างระบอบกษัตริย์ลงจริงๆแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันเกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองบ้างการแย่งกันฮุบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์บ้างการกำจัดศัตรูทางการเมืองอย่างป่าเถื่อนบ้างถามจริงแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนครับสุดท้ายก็ไม่พ้นเรื่องพวกนี้เห็นไหมครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยบอกเราไว้หมดแล้วชัดเจน
แล้วมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมสงสัยมาตลอดเลยครับไม่รู้ว่าทุกคนเคยสงสัยกันไหมนะครับว่าทำไมคณะราษฎรถึงไม่เปลี่ยนสยามไปเป็นระบอบสาธารณรัฐให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
เออจริง
ใช่ไหมครับทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยเขามีอำนาจเต็มที่แล้วครับทำไมต้องไปเชิญรัชกาลที่แปดให้ขึ้นครองราชย์อีกก็เพราะว่าคณะราษฎรเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนจริงๆไงล่ะครับเขามุ่งหวังแต่อำนาจแต่ไม่มีบารมีไม่มีศรัทธาจากประชาชน
โอ้เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวครับ
ครับเรื่องนี้ผมว่าเราต้องคุยกันแบบละเอียดละเอียดในคลิปต่อไปครับ
Subscribe ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาด
ถูกต้องครับ subscribe รอไว้เลยนะครับ
งั้นผมขอกลับมาที่กลุ่มเยาวชนนักศึกษาและประชาชนที่ออกมาประท้วงนะครับ อันนี้ผมหมายถึงคนที่อยากเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะครับคนกลุ่มนี้เป็นเยาวชนเป็นกลุ่มหนุ่มสาวที่มีพลังเป็นวัยที่กำลังเข้ามาขับเคลื่อนสังคมพวกเขามีความคิดต้องการให้บ้านเมืองที่เขาอยู่เนี่ยมีความเท่าเทียมบางคนเขาก็รู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกโกรธนะครับเวลาที่เห็นความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นตรงหน้า ซึ่งคนกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันกลับไปเข้าทางพวกผู้ร้ายตัวจริงที่ต้องการอำนาจและผลประโยชน์พวกนี้คอยป้อนวาทกรรมปลุกเร้าพวกเด็กๆและเยาวชนโดยอ้างประชาธิปไตยบังหน้าเพื่อหวังล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
อันที่จริงแนวคิดล้มล้างระบอบกษัตริย์เนี่ยมีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านรัชกาลซึ่งเป็นช่วงรอยต่อที่ทำให้เกิดช่องโหว่ให้คนกลุ่มนี้ ออกมาปลุกเร้ามวลชน มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หรือแม้แต่ในอนาคตก็เถอะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย
เพราะฉะนั้นลองพิจารณากันดูให้ดีนะครับว่าการล้มล้างระบอบกษัตริย์เนี่ยมาจากสาเหตุอะไรกันแน่เป็นเพราะสถาบันคืออุปสรรคในการผลักดันให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าตามที่เขาว่ากันมาหรือเป็นแค่เพียงอุดมการณ์ทางการเมืองและความอยากมีอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นพิจารณาดูให้ดีนะครับว่าปัญหาจริงๆเกิดจากอะไรแล้วลองนึกภาพดูนะครับต่อให้ประเทศไทยไม่มีพระมหากษัตริย์มีแต่นายกรัฐมนตรีหรือมีแต่ประธานาธิบดี ในทางปฏิบัติเนี่ยนั่นเป็นแค่การเปลี่ยนผู้นำในทางกฎหมายเท่านั้นแต่ถ้าประชาชนไม่รู้เท่าทันกลุ่มคนที่พยายามปลุกปั่นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับสุดท้ายก็จะเป็นแค่การให้อำนาจกับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองโดยที่ประชาชนไม่เคยได้ประโยชน์และไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมเลย
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะล้มจะเปลี่ยนแปลงหรือเรียกร้องการปฏิรูปอะไร อยากให้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่าเรารู้จักสิ่งนั้นดีพอหรือยัง เรารู้ถึงข้อเท็จจริง และรู้ในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ทุกวันนี้ในหลวงไม่ได้มีพระราชอำนาจชี้ผิดชี้ถูก หรือกำกับอะไรรัฐบาลแล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อผมนะครับ คุณไปถามอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลดูก็ได้ครับ มุมมองภาพลักษณ์อำนาจเด็ดขาดของพระมหากษัตริย์ หมดไปตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้าปฏิรูปประเทศแล้ว
แล้วทุกวันนี้นะครับที่มีคนออกมาพูดกันเรื่องการสถาปนาพระราชอำนาจนำหรือว่าเรื่องเครือข่ายสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมจะบอกให้ว่าเรื่องนี้มีอะไรให้พูดถึงอีกมากครับเพราะว่าปรากฏการณ์นี้มันเป็นกระบวนการภายใต้รัฐธรรมนูญระหว่างในหลวงกับประชาชนที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝ่ายการเมืองมัวไปเล่นเก้าอี้ดนตรีกันอยู่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญอย่างที่หลายคนเข้าใจกันเลยเอาเป็นว่าผมทิ้งประเด็นไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเยาวชน นักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่ออกมาเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย พวกเขาแค่ต้องการพื้นที่ในการแสดงออก แล้วก็อนาคตที่ดีในแบบที่พวกเขาต้องการจริงๆ แต่การเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยมันดันไปเข้าทางกลุ่มคน หรือองค์กรที่กำลังใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองด้วยวิธีเดิมๆ นั่นก็คือการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นผู้รับเคราะห์ แล้วใช้ประชาชนเป็นเบี้ยในเกมการแย่งชิงอำนาจเท่านั้นเอง
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเขาก็ได้ระบุเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นมาจากหนึ่งคนที่มีอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งประชาธิปไตยที่ใช้หลักคิดของอุดมการณ์และคนที่ต้องการเข้ามามีอำนาจทางการเมือง เพื่อเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับซึ่งที่ผ่านมาในอดีตหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งประเทศหนึ่งในสามของโลกเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคนที่ก่อเหตุลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่สมัยกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบและ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยตอนนั้นก็เกิดความขัดแย้งกันนะครับว่าประเทศไทยควรจะเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบประชาธิปไตยคือเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเลย ฝั่งของปรีดีต้องการที่จะให้มีการเลิกระบอบกษัตริย์ไปเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เกรงจะเกิดความขัดแย้งที่ใหญ่หลวงนะครับจึงนำประเทศเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ตั้งแต่ต้นเป็นต้นมาก็เกิดการรัฐประหารกันเองถึงสิบห้าครั้งของคณะราษฎรคณะราษฎรนะครับในการยึดอำนาจกันเองเพราะอำนาจไม่อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับพอมีอำนาจทางการทหารขึ้นมาปิมๆก็ทำการยึดอำนาจกันเองแต่สถานการณ์ในปัจจุบันน่าสนใจฮะว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองลักษณะดังกล่าวใครจะได้ประโยชน์จากเกมนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นหลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์นะครับหรือมาร์กซิส นะโดยมีวาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม ฝั่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่สนับสนุนฝั่งรัสเซียก็จะใช้อ้างวาทกรรมสังเกตให้ดีเสรีภาพพลาดอนภาพเป็นประชาธิปไตย นะครับอ้างสิทธิมนุษยชนเป็นสำคัญนะก็จะมีสองฝั่งสังเกตไปม็อบสามนิ้วนะฮะกับม็อบ เสื้อแดงพอเข้าสู่กระบวนการ บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครองมีแววจะเปลี่ยนแปลงการปกครองก็เถียงกันคนหนึงก็จะเอาประชาธิปไตยคนหนึงก็จะเอาคอมมิวนิสต์ไอ้พวกที่อกหักจากคอมมิวนิสต์มาก็อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองพอเกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียฝั่งหนึ่งก็บอกว่าจะต้องไปสู้สนับสนุนฝั่งรัสเซียอีกคนหนึ่งก็ไปสนับสนุนฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งยูเครนนะครับเห็นได้ชัดเจนฮะว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาพวกนี้รบกันเองฆ่ากันเองไม่ต่างจากคณะราษฎรที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาและศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ ที่ปรากฏว่าหลังจากที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จก็ตั้งคนกลางขึ้นมาคือพญาพหลนะฮะขึ้นมาพันเอกพญาพหลต่อมาก็ยึดอำนาจนะครับ พญามโนปกรณ์นิติธาดาตอนแรกก็ตั้งพญามโนปกรณ์มาแล้วพันเอกพญาพหลก็ยึดอำนาจต่อมาก็ยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมาเป็นวงกลมหลายสิบปีแปดสิบกว่าปี นะครับที่มีการยึดอำนาจกันไปมาเพราะว่าอำนาจมันไม่ stable นะครับในประเทศไทยในสถานการณ์ปัจจุบันมันมาจากกลุ่มไหนต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็เหมือนเดิมมาจากกลุ่มที่มีอุดมการณ์ไปเรียนมาร์กซิส หรือหลักคิดของประเทศเยอรมนีที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปศึกษาชอบฝั่งสหรัฐอเมริกาต้องเป็นประชาธิปไตยอะไรก็ประชาธิปไตยอะไรก็เสรีภาพอะไรก็สิทธิมนุษยชน จะมีคนสองฝ่ายนะครับขัดแย้งกันเองโดยตลอดบางคนก็เรียกร้องถึงเวลาปุ๊บพอจะมีอำนาจคิดว่าตัวเองใหญ่โตมีอำนาจก็โพสต์ข้อความข้อดีในปัจจุบันมันมีสิ่งที่เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่ทำให้คนได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นตอนนี้พวกเขาแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง คนที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้คือนักการเมือง นะครับและพรรคการเมืองส่วนตัวละครที่มีการเคลื่อนไหวเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น ในหลังจากเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับในระหว่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและระหว่างที่เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเสร็จไม่ว่าประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส ยกตัวอย่างเฉพาะสองประเทศนี้ประชากรภายในประเทศเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในจีนเสียชีวิตไปกว่า สิบ ล้านคนจากการปฏิวัติวัฒนธรรมหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีนฝรั่งเศสก็เช่นกัน นะครับตายกันเป็นเบื่อเลยประเทศจากสวยงามกลายเป็นประเทศที่มีแต่สงครามนะครับคนที่เข้ามามีอำนาจเป็นใครเป็นคนที่เคลื่อนไหวจับอาวุธในการต่อสู้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับคนที่เข้ามีอำนาจกลับกลายเป็นนักการเมืองและพรรคการเมือง ที่อยู่เบื้องหลังในการเคลื่อนไหว นะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียและไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองสังเกตไหมพรรคการเมืองฝั่งเสื้อแดงพรรคการเมืองฝั่งเสื้อส้มเสื้อส้มส่วนหนึ่งก็อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประชาธิปไตยนะครับในขณะที่เสื้อแดง ก็หนักไปทางประชาธิปไตยคือใช้สัญลักษณ์ชัดเจนสีแดงสีสัญลักษณ์ทางการเมืองคือฝั่งของประชาธิปฝั่งของคอมมิวนิสต์ชัดเจนก็อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์คือต้องการยกเลิกระบอบกษัตริย์แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเป็นเรื่องของอำนาจอำนาจโดยอ้างประชาชนเป็นเครื่องมือสำคัญ นะครับ ประเทศไทยประเทศอื่นอยู่มาอย่างมีความสุขมาได้เนี่ยหลักการคงอยู่ทางการปกครองจะประกอบปัจจัยที่ห้าสำคัญคือพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาการปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดนะครับและ กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังและเป็นผู้บงการเป็นไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังในการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือนักการเมืองและพรรคการเมืองนะครับเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับพรรคการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียก
ชาติไทย ลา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  บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันบากบันก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงมั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุก